ชาดกที่ 27 ทัพหธรรมชาดก สร้างแก่แต่มีธรรม กาญจนาน้อยปากไฟเป็นผู้ร้องผู้ลำทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตสมหวังทุกประการ พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ท่านคุณงามความดีก่อนชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ได้ยากไว้แล้ว ภายหลังเฮาจะทำหรือไม่ทำก็ตามเขาก็ควรแก่ให้การบูชาตลอดไป ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
อ้อย อ้อยละนอ ละฟังเอ่ยฟังนิท่านพระองค์เจ้าเป็นหมอลำนั่นของ500 ชาติเด้อพี่น้อง แต่ที่เอาใส่ แม่นาสวงกำ สินธรรม โอ้ยน้อง โอ้ยลันนาม ละมาสิได้กะเรื่องสร้างใหญ่ดอกนาเคน โอตทีพญาที่นั่นเสือไพ่สันสร้างเป็นของราชาเจ้า พญาเมืองขาดยน ใหญ่ เด นออยู่ในวังนอไทยจนเท่าแก่ชรา อยู่เป็นสังนอฟ้าคติลักษักสูงโอตาทีพญาที่พอพญาเที่ยวใส่ ตอนพญาขันวางไว้ ขันหน้าเคนนอตอนแก่ โอเฮเดโน หากินเองขาดผู้เลี้ยงก็ไปแท่ทั่วผาไทย ไก่เป็นสร้างล่อนเลชะเลทั่วนครศรี เคยกินของดีๆบักทั่วเย้าบักโมแหลงบักฟักแฟงบักแตงข้างหมูเสนาหาปอนอ้อยเป็นทอนย่อยกให้ทางกล้วยเถื่อละเขือ ยามชะลาแก่เนื้อพญาปล่อยตามภาษาหากินเองตามลำพัง ตามลำพัง เอ้ยนั่นจอยโซโตลาอยากกลับมานครกวงพญาหลวงดอกเลียง ลำ เด นอดีกว่าไปเที่ยวกำขั้นเดินเล่ทั่วนคร อยู่หลบหลบซ่อนซ่อนน้ำกอไผ่กอผาไปตามกาลเวลา ให้แก่ตายคันไว้สิ้น เลยไปเจรจาเว้า ผู้โลหิตผู้เคยเขียเด นอขอกลับขึ้นสู่ที่ วงกว้างทานพญา ทั้งพวงมาดกากระภาคแถลงไข ขอไปทุนพญาเองเรื่องหน้าเข็นสร้างโอกาสดีย้ำวางกะนำความนอทูลไทย โอเฮเดโน พาชัยไลนอฟ้า ขอให้สร้างเต่านคร สร้างขอกลับเต่าย้อนบัดย้ำแก่บ่แวนี้ โอตาทีพญาที่นั่นเสือไพ่สันสร้าง กับวังหลวงยำลางชะลาลงนอเท่า แก่ เด นอพาลาชากะจังใด เส้นให้เต่านคร สั่งกลับมากะบ่หอนมาอยู่ปกติพระดำริแนวใด กะเสือฟังพญาเว้า บ่จองห้องยำเท่าดอกขึ้นวังนอตอนแก่เด นอในนิทานเรื่องนี้เพิ่นสอนให้พวกหมู่เฮากตัญญูบาดเท่ากันยังบ่ผิดฟังสิยังคัง คือเริ่มดอกแต่ข้าวยังหน่อยสุภาษิตประจำเรื่องสอนเฮาให้หูฟ้า โยปูพาเพ กาตกัญญาโน อากาโลเก สูทุกกรังปัจฉากายิรานาวากายิราอัจจนตังปูชานารักหูทำความดีมาก่อนแล้วสิหลายน้อยบ่ว่ากันควรบูชาเท่านั้นบ่มีเปลี่ยนแปรผันทำแต่ความดีมานั้นบ่มีสลายลาวภายหลังเงายังไปหนากะบูชาไปได้ ต่อ ละนาขึ้นเฮาจังได้พอ ความดีแท้ คอยสนองความดีแท้ คอยสนองโอ้ยเน ยา โอ้ยนอ โอ้ยละนาม
ประการ พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ท่านคุณงามความดีก่อนชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ได้ยากไว้แล้วภายหลังเฮาจะทำหรือไม่ทำก็ตามเขาก็ควรแก่ให้การบูชาตลอดไป